สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่องKappaBoiนะฮะแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว Ganyu หรือมาสอนเพื่อนๆเล่น Ganyu นั่นเองเนาะว่า Ganyu นั้นเหมาะเป็นตำแหน่งอะไรเล่นยังไงได้บ้าง แล้วก็อาวุธ artifact และทีมต่างๆ นานานะครับควรจัดยังไงและ skill เองทำอะไรได้บ้างนะฮะสำหรับวันนี้เองก็จะมาแบบรวบๆเร็วๆนิดนึงนะครับแต่ก็แน่นแหละครับเพราะว่าผมก็ได้ทดลองทั้งคืนเลยนะก็ทดลองไปเยอะแหละ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นั้นจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแล้วกันไป และอย่างแรกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการโจมตีและ skill ต่างๆ ของ Ganyu กันก่อนละกันนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างแล้วมีอะไรที่ดีบ้างนะ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ normal attack หรือการโจมตีปกตินะ ซึ่งการโจมตีปกตินั้นก็เหมือนธนูทั่วไปเลยนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษเลยตีแบบ 6 ครั้งแล้วก็กระโดดตีนะครับ แต่ที่จะพิเศษจริงๆนะครับและเด่นจริงๆ ก็จะเป็นทางด้านของการชาร์จโจมตีนะ ซึ่งการชาร์จโจมตีของ Ganyu นะครับไม่ได้มีเพียงแค่การชาร์จระดับหนึ่งเหมือนธนูทั่วไปนะครับซึ่งระดับหนึ่งก็คือการยิงชาร์จแบบธาตุต่างๆ ใช่ไหมฮะ แต่ว่าสำหรับ Ganyu นะครับ การกดชาร์จถึงเลเวล2นั้น จะเปลี่ยนลูกธนูนั้นให้กลายเป็น Frostflake Arrow นะครับ ซึ่งจะทำ Cryo Damage หรือก็คือ Damage ธาตุน้ำแข็งแหละ เหมือนกับธนูชาร์จแบบปกติ แต่ต่างกันตรงที่ว่าพอ Frostflake Arrow นี้ไปกระทบกับสิ่งใดนะครับ ย้ำว่ากระทบกับสิ่งใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นหินพื้น หรืออะไรก็ตามหรือ monster นะครับ มันจะทำการกระจายออกมาเป็น The Frostflake Arrow Bloom นะครับ ซึ่ง Frostflake Arrow Bloom นั้นทำ damage เยอะมากๆนะครับ เยอะกว่าการกดชาร์จยิงหรือ Frostflake Arrow ตัวมันเองถึง 2 เท่านะครับ อันนี้คือโดยประมาณนะ โดยประมาณ 2 เท่านะครับ ซึ่งเอาจริงๆ มันแรงมากนะ ถ้าเกิดดูที่ damage skill เปอร์เซ็นต์ของผมณตอนนี้นะครับเลเวล9นะ จะได้อยู่ที่ 370%อันนี้คือพอๆกับ ulti บางตัวเลยนะ คือการกดชาร์จยิงของนางเหมือน ulti ของแต่ละตัวเลย มันแรงมากและดีมากนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ลองดูจริงๆ โคตรแรงครับ แล้วก็ยิงต่อเนื่องได้ค่อนข้างเร็วเลยด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็นท่า Trial of the Killing นะครับ ซึ่งท่านี้ก็จะเหมือนโมนาเลยนะครับ ก็คือการปล่อยดอกบัวออกมาล่อศัตรูให้มากระจุกกันอยู่ที่ดอกบัวนะครับ แต่ระหว่างที่ปล่อยท่า Trial of the Killing นะครับ ก็จะทำ damage เป็นธาตุน้ำแข็งด้วยนะครับ บวกกับตอนที่มันถูกทำลายหรือหมดเวลานะครับ มันก็จะระเบิดตัวเองเป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น damage เสริมให้กับตัวละคร Ganyu เองนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่จะสามารถแปะสถานะน้ำแข็งให้กับศัตรูได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องชาร์จยิงก่อนนะครับ อันนี้ก็จะช่วยในการเลือก Artifact เนาะ เพราะบาง Artifact นะครับก็จะมีสถานะเฉพาะนะครับ เวลาจะติด cri จริงๆ ก็ต้องติดธาตุน้ำแข็งอะไรก่อนอะไรก็ว่าไปเนาะ ซึ่งอันนี้เองก็จะช่วยมากๆ และสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Celestial Shower หรือ ulti ของน้องนะครับ ซึ่ง ulti ของน้องนะครับก็จะทำการเรียกลูกบอลยักษ์ออกมา และลูกบอลยักษ์อันนี้นะครับก็จะทำการเรียกฝนน้ำแข็งลงมาทำ damage ต่อเนื่องเป็น AOE ขนาดกว้างนะครับ บอกเลยว่ากว้างมากๆ และแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่อาจจะไม่ได้แรงเวอร์นะ แต่มันต่อเนื่องมากๆนะครับ แต่ที่เด่นจริงๆ ก็จะเป็นทางด้านของ cooldown และ duration ของมันนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในสนามถึง 15 วิและ cooldown มันอยู่ที่ 15 วิ แปลว่าอะไร แปล ว่ามันสามารถใช้อย่างต่อเนื่องได้ไม่สิ้นสุดนะครับ ย้ำเลยว่าต่อเนื่องทันทีเลยนะ อันนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากๆ บวกกับ Energy Cost มันอยู่แค่ 60 Energy เท่านั้น ต่ำมากๆครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นเป็น sup น้องก็เลิศเลยนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็น DPS เท่านั้นนะครับ sup น้องคือดีมากๆเหมือนกัน ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ Passive ทั้งหลายแหล่นะครับ ซึ่ง Passive แรกนะครับที่ผมจะพูดถึงก็จะเป็นทางด้านของ Undivided Heart นะครับ ซึ่ง Undivided Heart จะทำให้เวลาน้อง Ganyu ยิง Frostflake Arrow นะครับ จะทำให้เพิ่ม Crit Rate กับทางด้านของ Frostflake Arrow และ Frostflake Arrow Bloom นะครับ เพิ่มอีก 20%เป็นเวลา 5 วินาที ซึ่งเป็นอะไรที่ช่วยทำให้น้องเพิ่ม Crit Rate ตัวเองได้สูงมากๆ และทำให้น้องเป็น DPS อีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจัด เพราะเราไม่จำเป็นจะต้องอัด Crit Rate เยอะขนาดนั้นเวลาเราจะทำเป็น DPS นะ อันนี้เองก็ดีมากๆครับ ถัดมานะครับ Harmony Between Heaven and Earth ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็น Passive ที่จะทำให้ตัวละครที่อยู่ในวง ulti ของน้องนะครับ เพิ่ม damage Cryo หรือเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งไปอีก 20%นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตาม ขอแค่อยู่ในปาร์ตี้ก็พอนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆสำหรับตัวน้องเอง น้องแค่ไปยืนแช่ใน ulti แล้วก็ทำท่านู่นทำท่านี้แล้วก็ยิงชาร์จอะไรก็ว่าไป damage ก็จะแรงขึ้นอีก 20%เลย ดีมาก และ passive สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็แค่มีโอกาส 15%นะครับ ที่เวลา craft ธนูแล้วจะได้ของคืนเนาะซึ่งอันนี้ก็โอเคแหละ คิดซะว่าเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกลุ่มดาวกันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งกลุ่มดาวก็จะเล่นเป็นบทบาทหลักๆ ในการเลือกใช้งานเลยนะครับ ว่าอยากจะเล่นเป็นแนวไหนนะ แต่ถ้าเกิดเป็น C0 นะครับเล่นทั้ง2แนวนะ DPS หรือ Sub ก็ได้ดีทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะจัดจ้านกว่านี้ก็อยู่ที่กลุ่มดาวนะครับ ซึ่งกลุ่มดาวแรกนะครับ เวลาน้อง Ganyu กดชาร์จและยิงโดนศัตรูนะครับ จะทำให้ศัตรูตัวนั้นนะครับลดต้านทานธาตุน้ำแข็งไป 15%เป็นเวลา 6 วินะครับ และทุกๆธนูที่ยิงออกไปนะครับและโดนศัตรูนั้นจะทำการเพิ่ม Energy ให้น้องถึง 2 หน่วยด้วยกันนะครับ ซึ่งมันสามารถเพิ่มได้ต่อการยิง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับสาย sup และสาย DPS เนื่องจากมันจะทำให้น้องนั้นมี ulti ที่ไวขึ้นมากๆนะ ถัดมากลุ่มดาวที่2นะครับ กลุ่มดาวที่ 2 ก็จะเพิ่มท่า E ให้น้องอีก 1 ชาร์จนะครับ ก็คือท่าดอกบัวนั่นแหละ เพิ่มให้อีก 1 ชาร์จ สามารถใช้ได้ 2 ครั้งติด ซึ่งอันนี้เองก็จะมีบทบาทอีกทีตอน 46 นะครับ อันนี้มันจะเชื่อมโยงกับ 46 นิดนึง แต่เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงตอน 46 ละกัน ถัดมานะครับเลเวล3ก็จะเพิ่มท่า ulti ให้น้องเขานะครับ อันนี้คือดีมากๆนะ เพราะว่าบางตัวนะครับจะมีท่า E ก่อนท่า ulti แต่สำหรับตัวนี้เองก็จะมี ulti ก่อนท่า E นะครับ ซึ่ง E ก็จะอยู่ที่ขั้น 5 เลย ulti มีประโยชน์กว่าท่า E นะครับ ในเชิงของการใช้งานและทำ damage นะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับสาย sup นะครับ คือ 1 3 อีกทีหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จะเด่นอีกทีก็ดาวที่ 4 นั่นเอง ซึ่งดาวที่ 4 นะครับ ก็จะทำการเพิ่ม damage ที่ได้รับให้แก่ศัตรูนะครับ เริ่มตั้งแต่ 5%จนถึง 25%ในทุกๆ 3 วิซึ่งการที่จะมีผลนี้ได้ก็คือศัตรูนั้นจะต้องอยู่ในวง ulti นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดศัตรูนั้นยืนแช่ในวง ulti ศัตรูที่อยู่ในวง ulti จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 5%และเพิ่มขึ้นไปอีก 5%ทุกๆ 3 วิจนถึง 25%แปลว่าถ้าเกิดเราจะเล่นจริงๆนะครับเรายืนในวง ulti ของน้อง Ganyu ครับ damage ที่ศัตรูนั้นจะได้รับเพิ่มขึ้นอย่างมากครับบอกเลยว่าอันนี้เหมือนจะเป็น damage แยกด้วยนะเท่าที่ผมเข้าใจและเท่าที่ผมอ่านดูนะครับออกแนวเหมือน skill ของโมนาฮะที่เพิ่ม 60% อะไรนั่นแต่อันนี้คือเพิ่มทีละ 5 ทีละ 5 ทีละ 5 ไปเรื่อยนะครับแต่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่จะทำให้น้องนั้น support ดีขึ้นเยอะมากๆนอกเหนือจากทำ damage แล้วทำ damage เสริมให้กับตัว DPS หลักในทีมอีกด้วยนะครับอันนี้คือแจ่มสุดๆไปเลยถัดมานะครับกลุ่มดาวที่ 5 ก็จะเป็นการเพิ่มเลเวลให้กับท่า E นั่นเองเนาะก็ไม่มีอะไรมากและสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมบอกว่ามันเชื่อมโยงกับกลุ่มดาวที่2นะฮะก็จะเป็นทางด้านของเวลาใช้งาน Trial of the Killing หรือท่า E นะครับหรือก็คือท่าดอกบัวนั่นแหละจะทำให้ Ganyu เองนั้นสามารถชาร์จฟรีระดับ 2 ได้ 1 ครั้งนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาน้องกดชาร์จนะครับมันจะทำให้น้องเข้าสู่ระดับ 2 ทันทีโดยที่ไม่ต้องชาร์จนานเหมือนปกติเลยนะครับอันนี้คือจะดีมากสำหรับสาย DPS แต่ย้ำนะครับแต่มันสามารถเล่นเป็นสาย sub burst ได้ด้วยนะน้องก็สามารถเล่นเป็น sub ได้นะครับพอปลดถึง 6 แล้วน้องวาง skill ulti ไปแล้วใช่ไหมครับให้น้องกด E นะครับวางท่าดอกบัวและกดชาร์จยิง1ทีกด E อีกทีแล้วก็กดชาร์จยิงอีก1ทีนะครับแล้วก็กลับไปสู่ DPS ตัวหลักและให้มันทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะต้องกลับมาอีกทีนึงอันนี้เองก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งให้เพื่อนๆได้เล่นแบบเชิง sub burst กึ่ง DPS ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจัดจ้านมากๆบอกเลยครับเพราะมันสามารถทำ damage ที่เหมือนท่า ulti ได้ในระยะไกลผมแนะนำเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครมีนะถ้าเกิดใครปลดถึง 6 ผมแนะนำให้เล่นเป็นแนว sub burst slash DPS นะครับมัน work มากๆก็โดยรวมก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวแบบสรุปให้คร่าวๆแล้วกันนะใครที่มี C0 เล่นได้ทั้ง2แบบครับ sub และ DPS และมันดีมากๆตั้งแต่ต้นแล้วนะแต่ถ้าเกิดอยากจะให้ดีกว่านี้ปลดสัก C1 ก็ดีมากครับเพราะมันจะช่วยลดต้านทานด้วยเนาะตั้ง 15% เลยแล้วก็เพิ่ม energy ในทุกๆการชาร์จของเราด้วยอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากให้ sup แบบจ๋าๆดีๆเลยนะ C3 กับ C4 จะตอบโจทย์มากๆครับเพราะ C3 ทำให้ damage ulti แรงขึ้นแต่อันนั้นอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้นนะครับแต่ที่หวือหวาจริงๆนะครับก็จะเป็นทางด้านของกลุ่มดาวที่ 4 เพิ่ม damage จัดจ้านมากๆครับแล้วมันอยู่ในสนามได้ตลอดเวลาด้วยอันนี้คือดีมากและถ้าเกิดจะให้เด่นอีกทีเลยก็คือกลุ่มดาวที่6นะครับแต่กลุ่มดาวที่ 6จำเป็นขนาดนั้นไหมไม่มากครับเพราะมันก็แค่ลดระยะเวลาในการชาร์จนะแต่ว่ามันก็ดีเหมือนกันถ้าเกิดอยากจะเล่นแนวนี้นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆละกันเนาะแล้วก็แล้วแต่งบที่เพื่อนๆมีด้วยนะครับแต่ C0 ก็เพียงพอถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ Artifact นะครับซึ่งบอกไว้ก่อนนะว่า Artifact มันขึ้นอยู่กับธนูทีมที่ใช้แล้วการสั่นพ้องอะไรหลายๆอย่างนะครับบอกเลยครับว่ามันยุ่งยากนะแต่ มันมีอยู่ 2 role หลักๆแหละสำหรับน้องนะก็คือ sup แล้วก็ DPS เนาะแล้วก็ sup แบบ DPS และ sub burst อะไรก็ว่าไปนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายในแต่ละเซตดีๆนะครับว่าน้องควรเล่นแบบไหนแล้วน้องเล่นแบบไหนได้บ้างนะฮะซึ่งอย่างแรกเลยนะใครที่อยากเล่นเป็น DPS สายกายภาพนะผมไม่แนะนำนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Gladiator 2 แล้วก็ Bloodstain 2 นะแต่ย้ำว่าไม่แนะนำนะครับเพราะว่าน้องไม่ได้เด่นทางด้านนั้นนะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากเล่นแบบ DPS จ๋าๆเลยนะครับก็มีอยู่ไม่กี่เซตนะอย่างแรกเลยก็คือทางด้านของ Blizzard 4 หรือก็คือน้ำแข็ง 4 นั่นแหละครับเพราะมันจะเพิ่ม Crit Rate แล้วก็เพิ่ม Cryo Damage ให้กับน้องนะฮะหรือ Damage ทางน้ำแข็งนั่นแหละแล้วก็อีกเซตหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของ Cryo 2 แล้วก็ Gladi 2 นะครับซึ่งเซตนี้เองก็จะดีตรงที่ว่าน้องจะสามารถทำ damage เพิ่มได้ในทุกแนวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ulti เองการกด E หรือการกดชาร์จยิงแบบปกติอันนั้นคือมันเพิ่มหมดทุกอย่าง แต่มันจะไม่สุดสักอย่างแต่มันเพิ่มหมดทุกอย่างนะครับซึ่งเป็นเซตที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบัน และเซตที่3นะครับก็น่าจะเป็นเซตที่แรงที่สุดแล้วนะสำหรับสาย DPS แบบยิงเรื่อยๆนะครับก็คือ Wanderer Troupe 4 อันนั่นเอง ซึ่ง Wanderer Troupe 4 อันหรือก็คือชิ้นนี้นะครับ 4 อันนะจะทำให้น้องกดชาร์จยิงนั้นแรงขึ้นถึง 35% ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ 35% อันนี้คือแรงมากๆและดีมากๆนะครับแต่ในทางกลับกันเองก็จะทำให้ท่า E ท่า Q อะไรก็ว่าไปเบาลงไปอีกจำนวนหนึ่งเลยนะถ้าเทียบกับเซตพวกนี้นะครับก็เซตที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย Gladi กับ Blizzard นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นเป็นสาย support นะครับไม่ว่าจะเป็นสาย support อะไรก็ตามนะครับที่แนะนำเลยนะ Noblesse ครับเป็น Artifact ที่ Universal มากและสามารถใช้ได้กับแทบจะทุกตัวเลยนะครับที่จะเอามาเป็น support หนึ่งเลยทำให้ damage ulti นั้นแรงขึ้นอีก 20% 2 เพิ่ม Attack ให้กับ Party Member ทุกคน 20% ดีมากเพิ่ม Attack ให้ทุกคน 20% ดีมากๆนะครับคือมันเป็นอีกหนึ่งเซตที่ดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะเล่นสาย support จริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดอยากเล่นสาย support ที่มี damage หน่อยก็ Noblesse 2 น้ำแข็ง 2 หรือ Noblesse 2 กับ Gladi 2 ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งอันนี้เองก็แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะไปประยุกต์ใช้แบบไหนนะแต่อันนี้คือโดยคร่าวๆแบบนี้ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับแต่ถามว่าเซตอื่นสามารถ support ได้ไหมได้ครับอย่างเช่นน้ำแข็ง 4 ก็สามารถ support ได้นะเนื่องจากว่าน้ำแข็ง 4 นั้นทำให้ damage ที่ออกมาต่อเนื่องนั้น มีโอกาสติด cri เยอะมากๆนะครับเพราะว่าทั้งสนามนะครับก็จะลุกไปด้วยธาตุน้ำแข็งเพราะว่าทั้งสนามนะครับก็จะมีแต่ธาตุน้ำแข็งอยู่เต็มไปหมดเลยนะซึ่งอันนี้เองก็จะทำให้ cri rate นั้นติดง่ายขึ้นมากๆ และทำให้ ulti นั้นติด cri เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเซตที่เพื่อนๆอยากจะใช้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะ support แบบเต็มตัวจริงๆ ก็ไม่พ้น Noblesse นั่นแหละ และ main stat และ sub stat ที่เราควรใช้นั้นจะมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูของผมเป็นตัวอย่างดีกว่า ไม่ได้บอกว่าของผมดีนะของผมห่วยมาก แต่เดี๋ยวผมจะพูดไปอีกทีนึงว่าผมมีอะไรบ้าง และสิ่งที่ไม่ดีนั้นมีอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนะครับที่ผมใช้ก็จะเป็นทางด้านของหัว Gladiator main ทำอะไรไม่ได้นะครับส่วน sub stat ก็จะมี Defense Crit Rate Attack แล้วก็ Crit Damage เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะซึ่งสิ่งที่ดีนะครับก็ควรมีเป็น Crit Rate กับ Crit Damage อยู่แล้วนะมันจะช่วยทำให้น้องนั้น damage จัดจ้านขึ้นเยอะ มากๆนะครับ และรองลงมาก็จะเป็น Attack Percent เพราะว่าน้องเองก็มี base ที่ค่อนข้างสูงมากๆนะ น่าจะรองจากดีลุกเองมั้ง แต่ว่าที่ควรมีแบบจริงจังนะครับ ก็คือ Energy Recharge นะ เพราะว่า Energy Recharge นั้นจะทำให้น้องมีulti อยู่ในสนามได้ต่อเนื่องตลอดเวลานะ ถ้าเล่นเป็นสาย sup ควรมี Energy Recharge เป็นหลักครับ ผมแนะนำเลยผมว่าอันนั้นน่าจะดีที่สุดเลยแหละ ยิ่งปลด4ยิ่งควรมีครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงแบบสาย DPS นะครับ เพราะว่าน้องเขาจะออกมาตีอยู่แล้วเนาะ Energy Recharge อาจจะเป็นตัวรองอันสุดท้ายเลยก็ได้นะ แต่ว่าพวก Crit Rate Attack Percent แล้วก็ Crit Damage นั้นเป็นสิ่งที่ควรมีสำหรับสาย DPS นะครับ แต่อย่างที่บอกไปสาย Support เน้น Energy Recharge ดีสุดครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของขนนกของผม ซึ่งเป็น Gladiator เหมือนกัน Crit Rate 10% Attack 4.7% Defense 37 หน่วย Crit Damage อีก 13.2%ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้ก็ถือว่าไม่แย่ ถ้าอันนี้เปลี่ยนเป็น Energy Recharge นะครับ บอกเลยว่าแจ่มมากๆ ถัดไปนาฬิกานะครับ ซึ่งนาฬิกาเองก็แล้วแต่เพื่อนนะว่าใช้ธนูอะไรแล้วก็ Energy Recharge พอหรือเปล่า ถ้า Energy Recharge พอนะครับ Attack ไปเลยครับสำหรับสาย DPS นะดีมาก และสำหรับสาย Sub ควรเป็น Energy Recharge นะครับ ซึ่ง stat รองที่ผมมีนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Energy Recharge 4.5%โอเคเป็นของเสริมที่ดี Crit Damage โอเคดีมาก Defense ห่วยโคตรๆแต่ทำอะไรไม่ได้ และ Attack 27 หน่วยก็ถือว่าไม่แย่ไม่ดีนะครับ จริงๆ หน่วยเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบนะ แล้วบอกไว้ก่อนว่าหน่วยนั้นห่วยที่สุดในบรรดา stat ที่เพิ่ม damage ทั้งหลายแหละนะครับหมายถึงในเชิงแบบเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าไปนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของถ้วยนะครับ ซึ่งถ้วยที่ผมใช้ก็จะเป็นถ้วยชิ้นเดียวแหละ ก็คือถ้วยแยกนั่นแหละ ซึ่งมี Cryo Damage หรือ Damage ธาตุน้ำแข็งนะครับ อันนี้จำเป็นนะ must นะครับ ไม่ว่าจะเล่นแบบสาย sup หรือสาย DPS ต้องเป็น Cryo Damage เท่านั้น และ stat รองนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Crit Damage 13.2% Attack 9.9% HP ห่วย แล้วก็ Attack ก็ใช้ได้แหละ ก็ประมาณนี้นะครับ และสุดท้ายแล้วที่ผมใช้ก็จะเป็นทางด้านของ Crit Damage นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่า Crit Rate เพื่อนๆพอหรือเปล่า และทีมของเพื่อนๆทำให้น้องเองมี crit ที่สูงพอหรือเปล่านะครับ เพราะว่าการที่เล่นน้ำแข็ง 2 ก็จะช่วยในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็น้องเองถ้าเกิดน้องเป็น DPS นะครับ น้องเองก็จะมีอีก 20%ที่ได้มาจาก Talent หรือ Passive ติดตัวอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะเล่นนะ และส่วนที่ผมใช้ก็จะเป็น Crit Damage นะครับ ซึ่ง stat รองก็จะเป็นทางด้านของ Crit Rate Defense HP Elemental Mastery ซึ่งเอาจริงๆ Defense กับ HP อย่างห่วยเลย แต่ก็หาไม่ได้นะครับ หมดปัญญาครับ แม่งหายากจริงๆนะก็ประมาณนั้นละกันนะครับสำหรับ Artifact ของผมนะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันแล้วแต่เพื่อนๆนะว่าจะเล่นแบบไหนนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกมีแค่ดีกว่าหรือเบากว่านิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะเอาจริงๆนะเกียร์ที่แบบว่า top top ทุกอันนะครับ หรือก็คือเซต Artifact top top ทุกอันอ่ะมันไล่เลี่ยกันมากครับ ไม่ได้แตกต่างกันมาก เอาเท่าที่เราพอใช้ได้ดีกว่านะ อย่าไปฝืนหาอะไรที่มันไม่มีทาง drop หรือมัน drop ยากมากๆนะฮะ ก็ประมาณนั้นละกัน และหัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของอาวุธของน้องนะ ซึ่งผมขอบอกไว้ตอนนี้เลยนะครับว่า Amos Bow เป็นธนูที่แรงที่สุดสำหรับสาย DPS นะครับ และผมแนะนำมากถ้าว่ามีนะ แต่ไม่แนะนำให้สุ่มนะครับ เพราะเพื่อนๆจะเจ็บเหมือนผมนะ ถ้าเกิดไปดูคลิปล่าสุดของผมนะเอาไม่ไหวแบบ เจ็บจี๊ด <laughs> แต่ก็นะ มาเดี๋ยวเราพูดถึง Amos Bow ก่อนดีกว่าทำไม Amos Bow เป็นธนูที่ดีที่สุดล่ะหนึ่งเลยคือ Main Stat ที่ให้มานะครับ ซึ่งก็คือ Base Attack แหละ มันก็ทำอะไรไม่ได้นะ แต่ Base Attack นี้ก็น่าจะเป็นธนูรองมาจาก Skyward เลยนะครับ ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะแหละ แต่ว่าเนื่องจากน้องมี Base Attack ที่สูงอยู่แล้วนะครับ พอบวกกับตรงนี้ไปอีกนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เป็น stat รองนะฮะ บอกเลยว่าเยอะขึ้นมากนะ ถ้าเกิดไปดู stat ของน้องมันเยอะขึ้นมากนะครับ เยอะกว่าทางด้านของ Skyward นะครับ ถึง base จะต่ำกว่าก็จริง แต่โดยรวมแล้วมันเพิ่มขึ้นเยอะกว่านะ แต่ที่เด่นจริงๆนะครับ อีกจุดหนึ่งเลยก็จะเป็นทางด้านของการขัดเกลาของธนูอันนี้นะครับ เพราะว่าการขัดเกลาของธนูอันนี้จะทำให้น้องนะครับ มีการกดชาร์จยิงหรือการกดโจมตีแบบปกติเพิ่ม damage ไปอีก 12%นะครับ อันนี้เองไม่ใช่แค่ 12%แบบปกตินะ มันจะมีเพิ่มอีก 8%ตามความนานที่ลูกธนูนั้นลอยอยู่ด้วยนะครับ ตั้งแต่ 0.1 ไปถึง 0.5 วินะครับ ถ้าธนูนั้นลอยนานถึง 0.5 วิจะทำให้ damage นั้นเพิ่มไปอีก 40%นะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แรงขึ้นมากนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้นะครับ การเบ่งบานของการยิงชาร์จธนูของน้องนะครับ จุดนั้นนะครับไอ้ Frosted Arrow Bloom นะฮะ มันจะทำการนับอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ เพราะกว่าธนูจะไปโดนศัตรูขึ้นฟ้าและกระจายออกมานะครับ มันก็กินเวลาไปค่อนข้างเยอะแล้วนะ มันก็เลยทำให้น้อง Ganyu เองนะครับ ไม่ต้องยืนไกลเหมือนธนูตัวอื่นๆ เพื่อจะทำ damage มากๆนะครับ น้อง Ganyu ยืนใกล้ๆในระดับหนึ่งได้เลย แต่ไม่ใช่ว่าใกล้เบอร์นะครับ แต่ก็ใกล้ในระดับหนึ่งได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้เอฟเฟกต์นี้ทำงานนะ อันนี้คือข้อดีของตัวน้อง Ganyu นะครับกับธนูเนี่ย คือมัน combo กันได้ดีมากๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องยืนไกลเลย ดีมากแบบดีจริงๆนะ อันนี้ก็เลยเป็นธนูที่แนะนำจริงๆ และดีที่สุดณปัจจุบันสำหรับสาย DPS นะครับ แต่รองลงมาเลย Skyward Harp ก็ไม่พ้นอยู่ดีนะครับ เนื่องจากว่า Skyward Harp มี Crit Rate ที่จะทำให้น้องนั้นปั้นง่ายมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสาย DPS หรือ Sub นะครับบวกกับว่าเพิ่ม Crit Damage แล้วก็เพิ่ม Damage เสริมอีกนิดๆหน่อยๆด้วยนะครับ แต่บอกเลยว่าใช้ได้และบิวง่ายมากๆนะ แต่ถ้าเกิดสาย DPS ที่อยากจะปั้นแค่ 4 ดาวเท่านั้นนะ ที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นทางด้านของธนู Prototype นะครับที่มีให้ craft ใน Blacksmith นะ อันนั้นเองก็ดีมากๆ เนื่องจากว่ามันเพิ่ม Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ บวกกับการว่าถ้าเกิดโจมตีเข้าสู่จุดอ่อนของศัตรูนะ จะเพิ่มโจมตีให้อีก 40%นะครับ ถ้าเกิดจำไม่ผิดบวกกับการที่จะทำให้น้องนั้นวิ่งไวขึ้นอีก 10%เลยนะ อันนี้เองก็ดีมากๆนะ แต่ถ้าเกิดเราอยากได้แบบธนูอื่นๆแล้วไม่อยาก craft ล่ะครับ ก็จะมีทางด้านของ BP ซึ่ง BP แนะนำไหมก็ไม่ได้แนะนำนะ แต่ว่ามันใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น crit rate ทำให้ปั้นง่าย 2 มันสามารถรวบ monster ได้ด้วยนะครับ การรวบ monster นี้จะช่วยทำให้เวลาน้องใช้ skill E หรือก็คือท่าดอกบัวนะครับ สามารถล่อกันได้เยอะๆในทีเดียว บวกกับการว่าสามารถยิงชาร์จได้รวบในทีเดียวเลย สามารถยิงชาร์จแบบเป็นหมู่ได้ในทีเดียวเลยนะครับ อันนี้เองก็จะเป็นอีกทางหนึ่งให้เพื่อนๆได้เลือกใช้กันนะ แต่ถามว่ามันแรงขนาดนั้นไหมก็อาจจะสู้พวก prototype หรืออันอื่นๆที่ผมแนะนำก่อนหน้านี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีประโยชน์ในอีกแบบหนึ่งนะ ส่วนสาย sup ล่ะ ควร sup เป็นยังไงดี ถ้าอยาก sup damage แรงๆนะครับ อันนี้เลยไม่พ้นหรอกไม่พ้น Stringless แน่นอน แต่ว่าถ้าเกิด Energy Recharge ไม่เพียงพอนะครับ ผมแนะนำเป็น Favonius Warbow หรือไม่ก็ Sacrificial Bow นะครับ เนื่องจากว่ามันเพิ่ม Energy Recharge ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ บวกกับการว่ามันสามารถเพิ่มการฟื้นฟูให้กับตัวนักธนูเองได้ด้วยนะครับ เมื่อติด cri เพิ่ม Energy ถึง 6 หน่วยด้วยกัน ซึ่งอันนี้เองก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับสายที่แบบออกมา burst ยิงนะครับ อย่างเช่นใครปลด C6 อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะ ออกมา burst หนึ่งครั้งให้มันติด cri ได้ 6 Energy เข้าไปในทันที ไม่แย่เลยนะ และอีกอันหนึงนะครับก็จะเป็นทางด้านของ Sacrificial Bow นะครับ ซึ่งถามว่ามันดียังไงออกแนวเหมือนคล้ายๆกับ Favonius นะครับ แต่มีลูกเล่นต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดเราไปเล่นเป็นสาย burst หรือปลด 6 จริงๆนะ มันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถออกมาใช้ ulti กดท่า E โจมตีค้าง กดท่า E โจมตีค้าง แล้วมันจะรีให้ 1 รอบนะ กดท่า E โจมตีค้าง ได้ 3 รอบติดครับ ถ้าเกิดเราปลด 6 คือแบบทุกอย่างนี้จะเกิดขึ้นเร็วมากครับ แล้วก็ทำ damage เป็น1,000%คือมันดีนะ มันดีนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามี Artifact ที่เป็น Energy Recharge อยู่แล้วนะ เราอาจจะไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้นะ เราอาจจะไปพึ่ง 5 ดาวแทน แต่ถ้าเกิดเราไม่มี 5 ดาว 3 ตัวเนี้ยครับไม่พ้นผมว่าค่อนข้างดีมากๆ แล้ว work มากๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมว่า work มากๆครับผมและสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นทางด้านของทีมของน้องนั่นเองเนาะ ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ เวลาจัดทีมนะก็คำนึงถึงการสั่นพ้องของธาตุด้วยนะครับ ก็พวกนี้มันก็จะมีผลมากๆนะครับในการเล่นจริงๆนะ แต่ถ้าเกิดเรามาพูดถึงตัวละครที่จะเอามาใส่ในแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราจะเล่นกันอยู่ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเราเล่นกันอยู่เป็นสาย DPS นะครับ สิ่งที่แนะนำเลยก็คือตัวละครอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องอยู่ในสนามนะครับ อันนี้จะช่วยเยอะมากๆนะ เพราะน้องต้องอยู่ในสนามค่อนข้างนานเลยแหละ แล้วน้องเองก็กินเวลาในสนามค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีผมแนะนำเลยนะครับที่มีแนะนำอยู่ในใจเลยเชียงหลิงคือหนึ่งในนั้น และชิงเฉียวครับ ทั้ง 2 ตัวนี้จะ combo กับธาตุน้ำแข็งได้ดีมากๆ แล้วถ้าเกิดใส่ไว้ทั้งคู่นะครับผมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะและดีเลิศในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าทั้ง 3 ธาตุนี้ combo กันเองได้หมดนะครับไม่ว่าจะน้ำแข็งไปโดนน้ำแล้วติดแช่แข็งแล้วโดนละลายอีกทีนึง หรือว่าจะเอาเป็นน้ำโดนไฟโดนระเหย ไฟโดนน้ำโดนระเหย ไฟโดนน้ำแข็งระเหย อะไรก็ว่าไปคือมันดีมากนะครับคือไม่ว่าจะโดนทางด้านไหนก่อนสักทางหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้ว damage ที่ได้รับหรือประสิทธิภาพจากการผสมธาตุนะครับที่ได้รับมาคือดีมากๆนะครับสำหรับ3ธาตุนี้นะอันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับใครที่ปั้นชิงเฉียวกับชิงหลิงมานะครับดีมากๆน่าจะใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยด้วยซ้ำนะครับและสำหรับตัวสุดท้าย healer นะครับจริงๆก็จะเป็น healer ตัวไหนก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยจะบาบาร่าติดแช่แข็งก็ได้จะน้ำแข็ง 2 ก็ได้ดีโอนานะครับหรือจะจีนก็ได้นะครับแต่ที่แนะนำจริงๆนะก็อาจจะเป็นทางด้านของชิฉีหรือไม่ก็ดีโอนานะครับเนื่องจากว่ามันจะทำให้ cri rate นะครับเพิ่มขึ้นด้วยจากการสั่งพ้องนั่นเองเนาะอันนี้เองก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆที่จะช่วยทำให้ตัว DPS หลักของเราอย่างเช่น Ganyu นะครับทำ damage ได้ดีขึ้น มากๆนั่นเอง บอกเลยว่าดีมากครับผม แต่นอกเหนือจากตัว sup ทั้ง 2 ตัวนี้แล้วนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือตัวรวบนะครับทั้งหลายแหล่เพราะว่าน้องก็จะต้องโจมตีอยู่ในวงของน้องเนาะถ้าเกิดรวบได้ก็จะดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเวนตีหรือซูโครสหรือจะทำการ CC อย่างเช่นจงหลีนะครับแล้วก็เปิดวงพร้อมๆกับ ulti อย่างเช่นอัลเบโดนั่นเองเนาะก็ได้เหมือนกันไม่แย่เลย แต่นอกเหนือจากทางด้านของชิงหลิงแล้วก็ชิงเฉียวนะครับก็ยังมี support อื่นๆอีกมากมายที่ดีนะครับอย่างเช่นฟิสหรือเบเนตเองนะครับ เพราะ 2 ตัวนี้เองก็เป็นตัวที่เป็น support ที่ไม่ว่าจะเล่นทีมอะไรก็สามารถยัดไปได้ คือมันดีครับ มันดีทั้ง 2 ตัวนี้นะฟิสอยู่ตัวของมันเองได้ครับ ปล่อยนกออกมาให้มันจิกเล่นก็ได้ มันแรงมากครับ และส่วนเบเนตเองก็เอามา ulti ติดไฟ heal ดีดีเลิศครับ บอกเลยว่าดีมากเหมือนกัน ไม่แย่เลยแล้วก็ติดระเหยได้ด้วยนะครับ คู่กับทางด้านของ Ganyu เองนะ คือดีมากๆนะ อันนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆอยากจะเล่นเลยนะ แต่ถามว่าเล่นแบบนี้ได้ไหมได้แน่นอนครับ เพราะมันดีมาก แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นเป็นสาย support ล่ะ ให้ Ganyu เป็นสาย support น้องควร sup ใครดีนะครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัว support อื่นๆนะ แล้วก็ตัว healer อื่นๆนะครับ ให้น้องมีตัว support 2 หรือ healer อีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว DPS นะครับ น้องสามารถ combo กับใครได้บ้างดีลุกหรือชายก็ได้ ทั้ง 2 ตัวเนี้ยดีมากๆนะครับ แต่ก็จะสามารถ combo กับเรเซอร์ได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่ามันจะทำให้เกิด superconduct แล้วก็ทำการลดเกราะศัตรูอย่างต่อเนื่อง และเลเซอร์ก็สามารถสู้ในวงของ Ganyu ได้เพื่อจะทำ damage ที่เพิ่มขึ้นไปอีก บอกเลยว่าดีมากๆเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวอื่นๆเองก็คือมันก็มีดีแหละ อย่างเช่นเคอร์ฉิงสายกายภาพก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดไม่เล่นสายกายภาพก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าวงของน้องเองก็จะช่วยเสริมได้แทบจะทุกตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น DPS สายไหนก็ช่วยได้หมดเลยนะครับสำหรับวงของน้องนะ แต่บอกเลยครับว่าหลักๆ แล้วก็มีอยู่ประมาณนั้นนะครับ จริงๆเบโดก็ได้เหมือนกันนะสายกายภาพเนี่ยได้เหมือนกัน คือดีมากๆนะครับเอาตรงๆนะน้องเข้ากับได้หลายทีมเลย และน้องเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมแนะนำเลยว่าควรสุ่มไปสักตัวนะจริงๆ ก็โดยรวมแล้วทีมก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปทีมผมได้แค่แนะนำและเป็นแนวทางเท่านั้นนะ มันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆมีตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ชอบเล่นแนวไหนมากกว่ากันเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็โดยสรุปแล้วนะครับ เอาแบบคร่าวๆเลยนะ น้องเองเป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำครับให้สุ่มสักตัวหนึ่งเก็บเอาไว้ ตัวที่ผ่านๆมานะครับ นอกเหนือจากเวนตินะ ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งคือ Ganyu ครับ ที่ควรมีไว้อย่างน้อยสักหนึ่งตัวครับ มันดีมากๆครับ ไม่ว่าจะ support หรือ DPS ครับ มันดีมากๆ สามารถช่วยได้หลายทีมเลยนะ และน้องเองก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นตัว DPS ระยะไกลนะครับ ซึ่งในอนาคตเองอาจจะมีแนวเกมที่เราอาจจะต้องใช้น้องจริงๆจังๆก็ได้นะ แต่อันนี้ก็เป็นการคาดเดาเฉยๆนะครับ แต่บอกเลยว่าในเชิงของ sup หรือ DPS น้องนั้นจัดจ้านมากๆครับ และดีมากๆในระดับหนึ่ง แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เพราะบอกเลยว่าสำหรับ mobile player หรือก็คือคนที่เล่นอยู่บนโทรศัพท์นะครับ ตัว Ganyu อาจจะไม่ได้ work ขนาดนั้นนะเพราะมันอาจจะเล็งยากนิดนึงนะ และใช้งานยากนิดนึง แต่น้องน่ารักมากและน้องใช้งานได้ดีในหลาย ๆ แบบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมแนะนำเนาะ และส่วน Artifact ต่างๆ ก็เอาเท่าที่พอใช้นะครับ แล้วก็อาวุธด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และส่วนทีมก็พยายามจัดตำแหน่งให้ดีๆนะครับ เพราะมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ Artifact ด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราเล่นด้วยนะน้องถึงจะโชว์ประสิทธิภาพได้แบบอย่างดีจริงๆนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วพูดถึงกลุ่มดาวกันก่อนละกันกลุ่มดาวนะครับอย่างที่ผมบอกไปเลย0ดาวสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งไม่ DPS ก็ support ได้ครับ1กลุ่มดาวจะดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับและดีจริงๆอีกทีก็จะเป็น3ดาวกับ4ดาวที่จะเพิ่มทำให้น้องนั้นสามารถ sup ได้ดีขึ้นมากๆนะครับแต่ก็ DPS ได้ด้วยนะแต่จะ sup ได้ดีขึ้นมากๆอันนี้คือจุดสูงสุดของระดับ sup แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดจะไปสูงกว่านี้ก็คือ6อีกทีนึงเลยซึ่ง6อีกทีนึงเลยก็คือจะเป็นทางด้านของการ sup แบบ burst แล้วก็ DPS ไปเรื่อยๆนะครับบวกกับ DPS นะซึ่งก็แล้วแต่จะเล่นเลยนะมันเล่นได้ทั้ง2ตำแหน่งเลยนะครับสำหรับทางด้านของ C6 นะครับมันดีทั้ง2ตำแหน่งเลยไม่ว่าจะออกมาใช้ skill แล้วยิง burst นิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับไปให้ DPS ตัวอื่นมาเล่นในสนามอย่างนี้ก็ได้หรือจะให้น้องอยู่ในสนามตลอดเวลาก็ได้เหมือนกันสำหรับใครที่อยากจะเล่นตัวแบบตัวละครที่แบบอยู่ในสนามตัวเดียวเลยนะครับน้องจะตอบโจทย์มากๆอันนี้บอกเลยครับดีมากๆแต่ก็อย่างว่านะครับอาจจะเล่นยากนิดนึงแต่ดีมากๆก็โดยรวมแล้วนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับตัวใหม่ Ganyu นะฮะว่ามันดียังไงแล้วมันควรเปิดหรือเปล่าและมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมจากที่ผมพูดไปหรือเปล่านะฮะสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะไปอ่านทั้งหมดเลยนะซึ่งถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมจะรีบไปตอบทันทีแต่บอกได้คำนึงนะครับว่า Ganyu นะครับก็คือ Oceanic Killer เลย <laughs> มันทำมาเพื่อฆ่าบอสน้ำแข็งโดยเฉพาะเลย บอกเลยว่าโคตรดีดีมาก บอสน้ำแข็งนี่คือแบบโอ้จากตอนแรกที่มันดูยากๆใช่ไหมฮะใครที่มีปัญหามี Ganyu นะครับบอกเลยว่าสบายมากไม่ว่าจะเป็นตัวบินไม่ว่าจะอะไรก็ช่างนะฮะโดนหมดฮะเห็นปะ ดูดิ คือสุด สุดจัด ว้าวเลิศเลิศเลอเลิศเลอก็ยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและครั้งหน้าถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตมาอีกผมก็จะทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้เองผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายอันติแม่